สวัสดีค่ะ ลำไยไหทองคำ แจงปมคลิป เผยคนส่งให้เยอะดูหมดแล้วไม่ใช่ตัวเองไม่แน่ใจเป็น AI ลำไยไหทองคำ แจงปมคลิป เผยคนส่งให้เยอะดูหมดแล้วไม่ใช่ตัวเองไม่แน่ใจว่า AI หรือคนหน้าเหมือนขอบคุณพี่ๆ ทยอยส่งข้อมูลมาให้ จากกรณีประเด็นร้อนสำหรับนักร้องสาวลำไยไหทองคำกับบอสอดีตแดนเซอร์เอหวานและโม แฟนเก่าของบอสเมื่อประเด็นขึ้นมาเกี่ยวข้องกับเรื่องความรัก โดยบอสได้คุยกับทางค่ายและตกลงจะจ่ายเงิน สอง ล้านให้กับโม เพื่อเป็นค่าเสียเวลาและค่าเสียใจ ก่อนจะมีภาพไม่เหมาะสมของนักร้องสาวหลุดออกมา และมีข้อมูลออกมาตามเพจดังต่างๆทำให้หลายคนมุ่งเป้าไปยังแฟนเก่าของบอสเป็นคนปล่อยข้อมูลหรือไม่เนื่องจากทางค่ายมีสัญญาและข้อตกลงกับโม แฟนเก่าบอสว่าเมื่อรับเงิน สอง ล้านไปแล้วต้องไม่เปิดเผยข้อมูลใดๆอีก แต่ก็มีภาพไม่เหมาะสมหลุดออกมา โดยโมแฟนเก่าของบอสยืนยันไม่ได้ปล่อยภาพไม่เหมาะสมและส่งข้อมูลเรื่องราวทั้งหมดให้เพจดัง เรื่องราวมาถึงจุดที่ประจักษ์ชัยไหทองคำได้เผชิญหน้ากับโมแฟนเก่าของบอส ก่อนที่นายห้างประจักษ์ชัยจะยอมยกโทษ และไม่เอาความกับโม หลังจากโมแฟนเก่าของบอสมาขอโทษกับเรื่องราวทั้งหมด สำหรับความคืบหน้าล่าสุดลำไยไหทองคำได้เคลื่อนไหวในเรื่องนี้ รวมถึงเรื่องของข้อมูลและคลิปที่เผยแพร่กันในตอนนี้ว่อนโลกออนไลน์ โดยเพจลำไยไหทองคำระบุว่า ขอบคุณพี่ๆทยอยส่งข้อมูลมาให้เรื่องคลิปนะคะ คนส่งข้อมูลให้หนูเยอะมากๆว่ามีคลิปออกมาแล้ว หนูดูหมดแล้วที่พี่ๆส่งมาให้ไม่ใช่หนูนะคะ ไม่แน่ใจว่า AI หรือคนหน้าเหมือน ขอบคุณข่าวสดค่ะ